นะครับ เกม FBM ใน Minecraft นะครับ นี่ผมซื้อปืนหมดแล้วครับ นี่โอ้โห มีปืนหลายๆปืนผมซื้อหมดแล้วนะครับ อันนี้มีปืนระเบิดด้วยผมเล่นผ่านมาแมปมาหลายได้แล้วครับ แต่ว่าผมจะมาเล่นให้ท่านผู้ชมดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ เล่นด่านที่5เล่นด่านที่4เลย โอเคมาผมมาเล่นแล้ว โอเคมา ยังไงต่อ มาเลย เออนี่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 เออเออ อืมอืม อืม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  แล้วพวกแกก็ไปตายซะนี่นี่ บาซูก้าดิบาซูก้า โอ้โห นี่บาซูก้า บาซูก้ามันเน้นเอาไว้เล่นระยะใกล้นะครับบาซูก้ามันเน้นเอาไว้เยอะ นี่ไปตายซะนี่แน่ บาซูก้าไปเล่นเน้นระยะใกล้นะครับ โอ้โหเกือบตายไปสตรีมาโอ้โห ไปเล่นในบอส ผมคิดผมไปทางนั้นนะผมโดนตายเนี่ยผมก็ต้องเคลียร์ทางนั้นแป๊บ เคลียร์แป๊บ เคลียร์ทางนั้นแป๊บ อันนี้มีแผนที่ให้ดูด้วยว่าศัตรูมันจะอยู่ทางไหน มันรู้สึกว่ามันน่าจะรู้ตัวแล้วล่ะ นี่แน่นี่เป็นไงรู้ตัวก็รู้ตัวไปดินี่ไม่ซะ เรื่องของพ่อ โอ้โหท่านผู้ชมกระสุนหมดแล้วก็จะทำยังไงดีเนี่ย กระสุนหมด ผมต้องรีบแบบไปเบาๆแบบนี้ มาเคลียร์แป๊บ นี่มันรู้ตัวแล้ว เคลียร์แป๊บ เคลียร์แป๊บต้องให้ดีว่าไม่มีใครอยู่ทีม หานี่ เคลียร์แป๊บ เคลียร์แป๊บ โอเคน่าจะหมดแล้วล่ะโอเคได้เวลา เฮ้ย นี่ ท่านผู้ชมก็อยากเข้าไปหาโหลดใน YouTube ใน Play Store นะครับเกมนี้ครับนี่เอามีด ฟันเลยนี่นะเอามีดฟันเลย ผมไม่รู้ว่าถ้าผมจะชนะไหมเนี่ย เอ้ยโอเคโอเค มาดิ มาดิ มานี่นี่ โอ้ขอเอ้ยขอปืนนี้ขอปืนนี้ขอปืนนี้ ขอปืนนี้ขอปืนนี้เออ โอเคได้แล้ว คนหรือเปล่าไม่ใช่ คนหรือบอทเนี่ย เฮ้ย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  โอ้โหรอบไปกระซีนหมดเลยโห ประเด็นคือผมจะชนะยังไงถ้า โอ้โหมันอยู่ตรงนั้นใช่ไหม ไอตัวสุดท้ายมันอยู่ทางนั้น ไอ้นี่ท่านผู้ชมก็สามารถเล่น โอ้โหชนะในแป๊บเดียวโอ้โห น่าจะเวลานานแน่นอน เดี๋ยวผมมาให้ผมเล่นให้วันหน้านะครับเดี๋ยวผมขอตัวลาไปก่อนเลยครับ บ๊ายบาย